ใน 1 ชุดนะคะ ลูกค้าก็จะได้รับฐานวางปั๊มลมนะคะ อันนี้ที่พักลม แท่งออกซิเจนนะคะ ปั๊มลม แล้วก็สายซิลิโคน 4 มิล แล้วก็ 6 มิลค่ะ ส่วนวิธีติดตั้งนะคะ ก็จะต้องตัวนี้สาย 4 มิลที่ให้ไปจะเสียบตรงนี้ค่ะ 2 อัน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเอาไปติดกับปั๊มลมนะคะ ส่วนสาย 6 มิลนะคะ ก็จะต่อกับตรงที่เป็นรูปวาล์วสีแดงตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็เราก็จะเอามาวางที่ตู้ปลาแบบนี้ได้เลย ส่วนสาย 6 มิลอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเสียบกับหัวทองเหลืองที่อยู่กับแท่งลมแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนแท่งลมไม่ต้องมีอะไรยึดนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำหนักอยู่แล้วก็ไอ้นั่นได้เลยค่ะ วางได้เลย เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้แล้วค่ะ แค่นี้ค่ะลูกค้าสำหรับการประกอบนะคะ เรียบร้อยค่ะ